สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้เดี๋ยวเราจะ ลงสระว่ายน้ำเนาะเป็น basic เนาะโรงแรมที่เราพักก็คือบัวลินเนาะ เดี๋ยวเราก็ใช้บริการ สระว่ายน้ำของโรงแรมหน่อยเนาะ บรรยากาศโอเคอยู่เนี่ยโอ้โห เป็น basic นะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะเพื่อนๆคือตอนนี้เราพักอยู่ที่ บัวลิน รีสอร์ทคาเฟ่จังหวัดหนองคาย ห้องพักโรงแรมก็หรูนะครับเป็นระดับไทเอเลยนะบอกเพื่อนๆเลย ระดับไทเอ ห้อง กว้างอยู่นะเตียงนุ่ม Walk in ก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆเป็นเอ่อ โรงแรม พรีเมียมเนาะ เอ่อ ชื่อว่าโรงแรม บัวลินคาเฟ่ มีอาหารเช้าด้วย บัวลินนี่คือ เป็นอะไรที่ ต้องมาพิสูจน์เพราะว่า ป๋าจอร์จอินดี้เองมานะฮะรอบนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ย บึงบัวใหญ่ ห้าสิบหกสิบไร่ไม่เคยเจอบึงบัวกว่าจะมาถึงโรงแรมนะ ไปขอบถนนจากเมืองขอนเอ่อหนองคายมาแล้วก็มาบัวลินเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดา โอเคเรียนเชิญเพื่อนๆนี่ก็ โอ้โห โอ้